สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาชมเจ้า แปด อี คันนี้ แปลงหน้าครับแต่ว่าไม่ได้แปลงไฟ ไฟเดิม ไฟจะเป็นไฟซีนอนนะครับส่วนรุ่นนี้เอ้ย อันนี้ก็รั่วเหมือนกันนะนี่ รั่วรั่วทุกคันเลยนะรถเสียภูมิก็รั่ว ไฟซีนอน ทำอะไรพี่ ทำเอเสร็จแล้วช่างจันเจ้า ทุกระบบจบที่จันเจ้าเอเอ คันนี้ตอนแรกสวยนะรื้อออกหมดแล้วครับ ตอนแรกแคปนอกปังตอนอกครับ แล้วก็ชุดหน้านี่เลดของเจ็ดหมดเลย โคตรสวยอ่ะ แต่แต่ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานไม่ได้มามามาแต่มาไม่ทันครับ มาตอนเขารื้อหมดแล้ว พวกของนอกดูอะใส่มาแล้วมันไม่มีสนิมเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยคราบนิดเดียวเอง นี่ยังเป็นของนอกอยู่ แปลงหน้าแต่ไม่ได้แปลงไฟ ถ้าแปลงตรงนี้ก็น่าจะหมดประมาณห้าหมื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าแปลงไฟก็หมด ประมาณแสนหนึ่งตีไปเลยแสนหนึ่งครับเตรียมงบไว้แสนหนึ่งถ้าจะแปลง แต่หมดไม่เท่ากันครับ มันอยู่ที่ว่าไฟนอกหรือไฟไทยด้วยครับ ถ้าไฟไทยมันก็ สองหมื่นไฟนอกก็ประมาณสามหมื่นครับ ห่างกันประมาณ หมื่นกว่า ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มเขียว อ๋อ ทำไมเพดานมันเป็นสีดำวะเนาะ เนี่ยดูอะ ข้างหลังก็เป็นสีดำหมดเลย ดูอะ เห็นไหม แต่ว่าคอนโซลมันนี้มันไม่ใช่ตัวคอนโซลดำนี่ตัวเป็นตัวเก่าครับดูอะ ถ้าตัวใหม่มันจะมีหน้าจอด้วยแล้วอันนี้จะเป็นกุญแจธรรมดา ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีอันนั้นอ่ะ มันไม่ใช่กุญแจอะไรที่มันเป็นโค้ดหรือเปล่า ที่เวลาถ้าใช้กุญแจธรรมดาอย่างเงี้ยเสียบแล้วสตาร์ทไม่ได้เหมือนรถของผม มันจะเป็นวงกลมครับดำๆรอบ อันนี้เป็นกุญแจธรรมดาครับ แอร์ไฟฟ้า นี่ชอบแต่ที่หุ้มเขานี่แหละนี่ ได้ของนอกเลยเว้ย ไม่ต้องหุ้มเบาะแล้ว <laughs> พรมพรมหมากรุกครับพรมนอก น่าจะของเจ็ตนะครับตัวนี้ เจ็ตไหม มันจะมีปกติมันจะมีตราเขียนตรงนี้นะ แต่อันนี้ไม่มี ไม่แน่ใจเหมือนกัน หกเกียร์หกเกียร์ มันก็ได้ของนอกครับ คันนี้อะไรแน่นจัด ขึ้นได้ไหมเนี่ย ว้า ดูอ่ะอือ ตอนน่าจะสวยกว่านี้นะครับตอนแรก อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นผ้ามันเลยนะนี่ ผ้าคลุม หรือว่าเขาเอาผ้าอะไรมาคลุมมา ดูไฟครับ ติดไหม โอ้ไม่ได้ใส่แบต ตัวนี้ โอ้เอกสารยุ่น อืมตกลงมันคอนโซลดำหรือคอนโซลเดิมมะเนี่ย แต่ประตูมันก็เป็นคอนโซลสีฟ้านะ <laughs> งงเลยครับดูอะทำไมข้างบนเป็นสีดำวะ <laughs> หรือว่ามันเป็นรถแต่งมา ดูอะ <laughs> แต่ข้างล่างนี่สีฟ้าหมดเลยดูอะ <coughs> ถ้าเป็นคอนโซลดำมันจะดำหมดทั้งประตูเลย หน้าไมค์ก็ดำแต่น่าจะอันนี้น่าจะเป็นคอนโซลฟ้าเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นคอนโซลดำหน้าไมค์มันจะเป็นดำเลยครับถ้าเป็นคอนโซลดำหน้าไมค์จะเป็นสีดำตรงเนี้ยสีดำแต่นี้น่าจะเป็น ตัวเก่าหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวเก่าครับ ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะเอ้ยไม่ใช่ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ไอเวลา ตัวนั้นอะ ตัว จะอยู่ท้ายเกียร์ ช็อปเบรกช็อปเบรกจะเป็นเหมือนไฟฟ้านะครับเหมือนแม่เหล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นเป็นเฟืองเฟืองครับ เนี่ย เช็คคัดอ๋อตัวนี้ตัวนี้รั่วป่ะ ดิ แล้วของของผมมันซึมไหม ของผมซึมไหม ของผมซึมไหม ตัวนี้ซึม แม่เหล็ก บางโคนนอกด้วยอ่ะเนี่ยดูอ่ะ อันนี้เป็นบางโคนญี่ปุ่นนะครับ ขาดอะไรเงี้ยขาด ถ้าเกิดมันมีกองดินขึ้นอย่างนี้แล้วเราถอยไปอ่ะ ผมผมเคยแล้วครับ <laughs> แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่คนแหละแต่ผมผมขาดไปแล้วฝั่งนู้น เดี๋ยวจะหาบางโคนไทยมาใส่ครับเป็นบางโคนสีแดงอ่ะบางโคนฮีโน่ครับ รถคนดัง รถพี่มุกไม่รู้ทำอะไรบ้างนั่นนี่ น่าจะทำเยอะเหมือนกันนะครับ แจ่มแจ่มคันนี้รอชมเลยอยากเห็นจนเสร็จแล้วนี่น่าจะรถไฟนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว ให้ชมครับเราบรรดาเมกาทั้งหลาย ตัวนี้หมวกข้างหน้าคล้ายๆผมเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นสั้นกว่าแล้วก็ไม่มีชั้นหนึ่ง ไม่มีชั้นหนึ่งเฮ้ย ใช่ใช่มันไม่มีไฟตรงนี้ ไม่มีไฟตรงนี้ของผมจะมีไฟครับ ตัวนี้เป็นน่าจะ ไม่มีไฟแล้วก็สั้นกว่าครับ แล้วก็ข้างๆครับแตกต่าง ข้างๆตรงนี้มันจะมีแบบ อย่างนี้ มีอะคริลิกนะครับแต่ของผมจะไม่มีอะคริลิกครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไป